นี่ ของเล่นใหม่ เก้าอี้ยังก็เก้าอี้นั่งกิน เก้าอี้นั่งกินเบียร์หน้าบ้าน เป็นจั่งใดมาดูกัน ถ้าได้เห็นด้วยว่ามันเป็นว่าจะฉลองเบียร์บ่พี่แรง
ลองเลย ลอง เอาเหล้าโพเหล้าเสียมาก็ได้
นี่ เราเสีย
อืม
โอ้โหมันจะเป็นตัวดีทั้งนั้น
ยังปวดขาอยู่เนี่ย
เอาเอาเอาเฮ้ย ได้แล้ว โอ้ นี่หมองไว้แก้วเบียร์พร้อมเด้อพี่แรงนี่ นี่ หันมาทางนี้ให้มันเห็น นี่หมองไว้แก้วเบียร์พร้อมเด้อ งานผมมาเบิ่งนี่หมองไว้แก้วเบียร์นี่ นี่หมองไว้แก้วเบียร์พร้อมเด้อลองนั่งมึงดู
ลองนั่งมึงเลย
โอ้ my gosh
อ๋อ
โอ้ยก็ดีแท้เอามามาเอาเบียร์มาฉลอง
เอาเบียร์มาเบียร์มา
เก้าอี้เก้าอี้ วี ไอ พี ไอดินอยู่ไหนวะไอดิน
เบียร์มาเบียร์มา
วู้วู้พี่นั่งลงไปนั่งดู คือบ่ <laughs> เอาก็ดีแท้พี่แรงก็สวยแท้ <laughs> ของเล่นใหม่ของเล่นใหม่ฉลอง